ระบบรั้วปกป้องพรมแดนอัจฉริยะ ที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ยกระดับการรักษาความปลอดภัย เครื่องตรวจจับภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ ความสามารถในการเฝ้าระวังขั้นสูง และเซ็นเซอร์ตอบสนองอัตโนมัติ ช่วยลดการสูญเสียของทหารได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ระบบเฝ้าระวังชายแดนด้วยรั้ว เอ ไอ อัจฉริยะ หนึ่ง กล้อง เอช ดี และกล้องตรวจจับความร้อนสำหรับการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อตรวจสอบทุกพื้นที่ รวมถึงระบบมองเห็นในเวลากลางคืน ระบบตรวจจับด้วย เอ ไอ อัลกอริทึม เอ ไอ จับภาพ ระบุ และจำแนกวัตถุ เช่นมนุษย์ ยานพาหนะ หรือสัตว์ ช่วยลดการแจ้งเตือนที่ผิดพลาด และมุ่งเน้นไปที่ภัยคุกคามจริง ระบบรั้วอัจฉริยะ เอ ไอ ช่วยให้มั่นใจได้ว่าสามารถตรวจจับภัยคุกคามแบบเรียลไทม์และตอบสนองอัตโนมัติ การผสานรวมโดรน โดรนทางอากาศถูกนำไปใช้งานเพื่อการตรวจสอบแบบสดในพื้นที่กว้าง ครอบคลุมพื้นที่ที่เข้าถึงยากของชายแดน ระบบตอบสนองภัยคุกคามอัตโนมัติ ระบบตรวจจับการบุกรุก แจ้งเตือนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทันที ในกรณีที่เกิดการบุกรุก พร้อมให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์และตำแหน่งของภัยคุกคาม ระบบตัดสินใจอัตโนมัติ จะประเมินความรุนแรงของผู้บุกรุก และสั่งการให้มีการตอบสนองที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ซึ่งรวมถึงการส่งโดรนติดอาวุธ ที่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมจากศูนย์บัญชาการได้ ช่วยลดความเสี่ยงในการเผชิญกับอันตราย เครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหว ตรวจจับการเคลื่อนไหวใกล้ชายแดนได้ทันที มั่นใจได้ว่าทุกความพยายามบุกรุกที่ไม่ได้รับอนุญาต จะถูกตรวจพบได้อย่างแน่นอน เซ็นเซอร์ตรวจจับการสั่นสะเทือน ตอบสนองต่อการงัดแงะรั้วทุกประเภท เช่น การตัด การปีน หรือการขุด โดยจะส่งการแจ้งเตือนไปยังศูนย์ควบคุมทันที เซ็นเซอร์ความร้อนและอินฟราเรด ตรวจจับการมีอยู่ของมนุษย์ได้อย่างแม่นยำ การควบคุมและสั่งการจากส่วนกลาง การตรวจสอบแบบเรียลไทม์ เซ็นเซอร์และกล้องทุกตัวจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมด และส่งข้อมูลไปยังศูนย์ควบคุมส่วนกลาง ซึ่งทำให้การตอบสนองรวดเร็วและง่ายดาย ระบบรักษาความปลอดภัยชายแดนอัจฉริยะ มอบการปกป้องพื้นที่รอบนอกได้ดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีการเฝ้าระวังที่ทันสมัย การแจ้งเตือนบนมือถือทันที การแจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ช่วยให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา รั้วไฟฟ้า ส่งสัญญาณไฟฟ้าช็อคที่ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต เพื่อยับยั้งผู้บุกรุก สามารถปรับกำลังไฟฟ้าได้ตามสถานการณ์